มาเก็บฝักสลิดป่าอีกแล้วจ้า นี่ รอบนี้ห้อยตรงเตงถึงดินเลยค่ะ ไม่ได้มาหลายวันละ เยอะมากเลย มาเก็บฝักสลิด เจออีกแล้ว ตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เขาอยู่ไม่สูงด้วย แล้วไม่โดนแสงแดดขาวจั๊วะเลย นี่ นี่ เจออีกแล้วค่ะ อันนี้เราเจอลูกค่อนข้างจะแก่ละ เดี๋ยวถ้าเรามองหาดีๆ เราจะเจอลูกอ่อนๆโอ้โห เก็บไม่ถึง นี่ขนาดเมื่อวานจะมาเก็บไปรอบนึงแล้วนะคะ แล้วมันค่ำจะก็เลยกลับบ้านซะก่อนนะ ตรงนี้ประมาณ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบลูกอะค่ะ ลูกนี้อยู่สูงหน่อย นี่ค่ะ แต่โชคดีข้างล่างมีกิ่งไม้ให้เหยียบนะคะ นี่ เดี๋ยวจะขอปีนเก็บก่อน นี่ค่ะ เจออีกละ อยู่หลังลูกตำลึงเอง เมื่อกี้เราได้ไปห้า อันนี้ลูกที่หก เถาเดียว ตรงนี้จะเยอะมากเลย นี่ ลูกตำลึง เห็น เห็นแค่ลูกเดียวแต่พอปีนขึ้นไปเก็บจริงๆได้เยอะเหมือนกันนะคะ หกลูกเนี่ย กำลังกินเลย แต่ว่า ลูกเล็กกว่านี้ไม่มีละ ลูกแก่ก็ยังไม่แก่ขนาดกำลังกินเลยค่ะ โหอร่อยแซ่บเลยคราวนี้ แจ๋วเคยกินแต่ต้มนะคะ บางคนเขาบอกกินสดอร่อยแต่ว่าแจ๋วไม่กล้ากินเห็นยางมันแล้วไม่กล้ากินก็เลยต้มก่อน นี่ค่ะเจอแล้วแถวดอกของเขา นะคะ เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะอันนี้บานแล้ว จริงๆดอกเขาก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ ถือว่ากำลังกินได้อยู่ เพียงแต่เขาจะไม่เป็นช่อใหญ่ๆอย่างกับ อะไรนะเขาเรียก สลิดหรือขจรพันธุ์เกษตรนะคะ นี่ นี่ค่ะ ดอกตูมกำลังกินเลย เขาก็จะเลื้อยไปเป็นเถานะคะ ที่เพื่อนๆได้ยินเสียงดังเพราะว่าเขาอยู่ติดถนนใหญ่มากเลย เป็นพื้นที่ป่ารกร้างในกรุงเทพ ผัดน้ำมันหอย ต้มจิ้มน้ำพริก แกงส้ม นึ่ง ได้หมดค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลย แล้วก็มือเอื้อมถึงด้วย โอ้ย เออ นี่ค่ะ อันนี้ ตรงนี้เยอะหน่อย เจออีกแล้ว นะคะ เออ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้รอสักครู่นะคะ นี่ สี่ฝักค่ะ ตรงนี้ เพื่อนๆจะมองไม่เห็นดอกเขาเห็นไหมคะ จริงๆดอกเขามีนะ แต่ว่าน้อยมาก อยากจะถ่ายให้ดูข้างบน ไม่รู้จะเห็น เห็น เห็นดอกเขาไหมคะ น่าจะไม่เห็นเนาะ น่ะ อ่า เห็นหรือยังคะ ดอกเขามีค่ะ แต่ว่าจะเป็นช่อเล็กๆ นะคะ ถ้าเก็บดอกกินนี่คือแบบว่า เก็บครั้งหนึ่งไม่พอกินอะ ต้องรอกินฝัก นี่ เจออีกแล้วดอกเขาเห็นไหมคะ ช่อหนึ่งจะมีไม่เยอะค่ะ แต่ติดลูกดกมาก เจออีกแล้ว ตรงนี้ เก็บถึงเลยค่ะ เอื้อมถึงเลย นี่ ขาวจั๊วเลย เพราะเขาไม่โดนแดดนะคะ ตรงเนี้ย นี่ค่ะ เยอะมากเลย อู้ โอ้ อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้ไม่เคยมีคนเข้ามา ทั้งๆที่มันอยู่ติดถนนนะคะ โน่น แอบซ่อนอยู่ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหม น่ะ เยอะมากเลย ยางเลอะมือไปหมดแล้วค่ะ นี่ ขาวจั๊วเลย ยังไม่หมดนะคะ โอ้ยหล่น นี่เจออีกละ ลูกนี้ แก่ต้มนานหน่อย ไม่เป็นไร นี่เจออีกแล้ว ถ้าถ้าเราเจอหนึ่งลูกแล้วเราก็ ไล่สายตาไปเลยค่ะ เขาว่าจะมีลูกทั้งเครือ ประมาณเครือละสี่ถึงห้าลูก ตรงนี้ดีหน่อยไม่มีมดแดงนะคะ นี่ เมื่อกี้ที่เราเก็บไปแล้วสองลูกอะค่ะ เดี๋ยวถ้าไล่อีกหน่อยนะ จะเจอลูกอ่อน ถ้าไล่ดีๆ นี่ลูกตำลึงสุก เจออีกแล้วค่ะ คราวนี้เยอะมากเลย เห็นไหมคะ อันนี้ลูกอ่อนมากเลย แล้วก็ นี่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหม เยอะมากเลยค่ะ จะเห็นไหมเนาะ นี่ตรงตรงนั้นสองลูก ตรงนี้ช่อเดียวสามลูกเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเก็บดีๆก็จะ เจอเยอะแน่เลย โอ้ จริงๆด้วย โน่น เต็มเลยค่ะ เมื่อกี้ตรงนั้นหก เจ็ด แปด เก้า เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ สิบกว่าลูกอะค่ะ ตรงเนี้ย นั่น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 เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เยอะมากเลย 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 เดี๋ยวจะขอเก็บก่อนนะคะ โห ตรงนี้เก็บได้เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ตอนเก็บ เพราะว่า ต้องวางกล้องแล้วก็ปีนขึ้นไปเก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้โห ยังมีที่เก็บไม่ได้อีกนะคะ เพราะมันสูงเกินไป นี่ค่ะ ป่าสลิดในเมืองกรุง เก็บครั้งหนึ่งได้เยอะกว่า เก็บที่บ้านนอกซะอีก ที่ เคยเก็บมานะคะ โหเยอะมากจริงๆ แสดงว่าไม่เคยมีใครเข้ามาเก็บในนี้เลย จริงๆด้วยค่ะ ไม่มีใครเข้ามาเก็บ นี่เยอะมาก อันนี้จะ อยู่ไม่สูงก็จะเก็บง่ายหน่อย ลูกเล็กก็จะอร่อย เดี๋ยววันนี้พามาเก็บสลิดกันนะคะ อันนี้เป็นลูกสลิดป่า อันนี้ป่าคอนกรีตเลยค่ะ อยู่กลางกรุงเทพเลย เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า นี่ แต่เด็ดอย่างนี้จะมียางออก นี่ค่ะ อีกลูกหนึ่ง เยอะมากเลยค่ะ ตรงเนี้ย โอ้ยแต่เด็ดอย่างนี้มันก็เด็ดไม่ออกนะ ต้องเด็ดอย่างนี้ ให้ยางออก ไม่เป็นไร เดี๋ยวมือเลอะค่อยไปล้างเอา หาซนไปเรื่อยค่ะ นี่เจออีกแล้ว ตรงนี้จะอยู่ห่าง ห่างผู้คนหน่อย ก็เลยไม่มีคนมาหาเก็บ ยังไม่มีใครรู้แหล่ง นี่ อันนี้ยังไม่แก่นะคะ เคยเก็บไปแล้วกินได้ ยิ่งถ้าอย่างเงี้ยกำลังกินเลย นี่ วันนี้เก็บทั้ง มะระขี้นก แล้วก็ สลิด แต่ลูกตำลึงไม่เก็บค่ะวันนี้ อันนี้ก็ติดมา ตำลึงกับมะระขี้นกแกง แกงคั่ว ปนกันได้นะคะ แกงคั่วกับกุ้งสดอร่อยค่ะ เดี๋ยวแจ๋วค่อยเอากลับไปให้ดูที่บ้านอีกทีนึง มาเก็บฝักสลิดป่าอีกแล้วจ้า นี่